สินเชื่อที่น่าสนใจของธนาคารออมสินกันดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากได้เงินช่วยเหลืออัตราดอกเบี้ยที่ต่ำก็ติดต่อกันได้ที่ธนาคารออมสินนะคะ กับสินเชื่อตัวใหม่นี้ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการสินเชื่อค่ะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจ ทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ และก็ประชาชนรายย่อย โดยธนาคารออมสินได้ออกมาตรการสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส ที่ช่วยให้ผู้ที่เคยขอสินเชื่อแล้ว ไม่ได้รับการอนุมัติสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้นะคะ เพื่อได้มีเงินทุนในการหมุนเวียนที่ง่ายขึ้น มาตรการนี้ค่ะจะช่วยให้มีการอนุมัติเนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้มีเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับสินเชื่อนี้คุณผู้ชมค่ะกู้สูงสุดได้ที่ 20,000 บาทต่อราย โดยไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยค่ะคงที่อยู่ที่ 0.60% ต่อเดือน เช่นหากคุณผู้ชมนะคะกู้เนี่ย 10,000 บาทก็จะต้องเสียดอกนะคะ เพียง 60 บาทต่อเดือน ซึ่งถูกกว่าหนี้นอกระบบด้วยนะคะ และสามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 1 ปีเลยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือว่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 ค่ะ และก็เน้นย้ำว่าเป็นโครงการดีๆ จากภาครัฐ ไม่ต้องกลัวแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกลวงแต่อย่างใดค่ะ